ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำ chicken masala นะคะ และก็เป็นแกงสไตล์อินเดีย วันนี้จะมาทำยังไงติดตามชมกันค่ะ อันนี้เป็นหอมมะเขือเทศนะคะ แล้วก็น้ำมันพืช แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องปรุงต่างๆค่ะ มีขมิ้นผง มาซาร่า พริกป่นนะคะ แล้วก็ยี่หร่า แล้วก็อันนี้เป็นเมล็ดลูกซัดค่ะ แล้วก็กระปุกว่างๆนั้นมีเม็ดมัสตาร์ด แล้วก็อันนี้เป็นไก่ค่ะ เราก็เตรียมไก่ไว้ เพื่อที่จะหมักเครื่องนะคะ และนี้เราทำการหมักเครื่องโดยการที่เราใส่ครีมลงไปก่อน เป็นโยเกิร์ตอะค่ะ แล้วก็ต่อด้วยผงมาซาร่าโรยลงไปเลย แล้วก็อันนี้เป็นพริกแดงค่ะ พริกแดงป่น แล้วก็นี้เป็นผงขมิ้นป่น และหลังจากนั้นเราก็ใส่เกลือนะคะ เกลือป่น แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ หมักไว้ประมาณสัก 20 นาทีนะคะ แต่ว่าถ้าข้ามคืนก็ยิ่งดีค่ะ มันจะได้เข้าเนื้อ เราก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่เมล็ดมัสตาร์ดลงไป ให้กระทะร้อนเลยค่ะ แล้วก็ใส่เมล็ดลูกซัดค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใบแกงหรือว่าใบ curry leaf หรือว่าถ้าเป็นภาคใต้ก็จะเรียกใบหมุย ใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ผัดให้เข้ากันกับน้ำมัน พอให้ลักษณะเกรียมๆหน่อยอะค่ะ ไม่ไหม้มาก แล้วก็ตามด้วยหอมแดงค่ะ หอมแดงซอย ใส่ แล้วก็พริกเขียว ใส่ลงไปเลยค่ะ
Now speaking, no problem.
จากนั้นเราก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้ากันไปเรื่อยๆค่ะ พอให้หอมสลบนิดนึง หรือว่าให้หอมมีลักษณะออกนิ่มๆนิดนึงอะค่ะ เราก็ผัดไปเรื่อยๆ คลุกเคล้ากับน้ำมันค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตามด้วยมะเขือเทศ มะเขือเทศนั้นถ้าเราจะเอาไปปั่นก็ได้ ถ้าจะปั่นนั้นจะเป็นในสูตรของ chicken butter แต่อันนี้มันเป็นสไตล์แบบ chicken masala kerala อะค่ะ ก็ทำตามที่เรียนมา <laughs> แบบนี้ค่ะ ก็มาต่อด้วยเป็นขิงกระเทียมปั่นนะคะ แล้วก็ใส่น้ำนิดนึงปั่นรวมกัน แล้วก็เอามาใส่ในเครื่องแกง อันนี้เราก็คลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้ากันไปเรื่อยๆนะคะ พอให้ลักษณะแบบนิ่มๆนิดนึง จะเติมน้ำนิดหน่อยก็ได้ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ใส่เครื่องเทศ จะเป็นผงมาซาร่า พริกแดงนะคะ อันนี้เป็นผงมาซาร่า แล้วก็ผงขมิ้นค่ะ แล้วก็ถ้าให้ดีก็เป็นมีพริกไทยป่นด้วย แต่วันนี้ไม่มีพริกไทยป่นนะคะ แล้วก็ใส่กันไป อันนี้เป็นผง chicken masala ค่ะ มีขายตามร้านอาหารอินเดียทั่วไป แล้วก็เติมลงไป เครื่องเทศจัดจ้านมาก ขั้นตอนอาจจะดูหลากหลายนะคะ แต่ว่าอร่อย แล้วก็คลุกเคล้าไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตามด้วยไก่ที่เราหมักไว้เมื่อตอนต้นนะคะ ก็ใส่ลงไปคลุกเคล้ากับเครื่องเทศ กับเครื่องแกงที่เราผัดเอาไว้อะค่ะ แล้วก็ใส่ไก่เข้าไปคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ จะเป็น ตับไก่เนื้อไก่ตีนไก่อะไรก็ว่ากันไป แต่นี้สไตล์อินเดียไก่ทุกส่วนเขาจะลอกหนังออกนะคะ ไก่ก็จะเอาหนังออกจะเป็นเฉพาะส่วนเนื้อ ที่ติดหนังก็จะมีช่วงของปีกอะค่ะ อันนี้เราก็คลุกเคล้า ให้เข้ากัน แล้วเราก็เติมน้ำนะคะ ปล่อยให้เดือดไปเลยค่ะ หลังจากนี้ก็เติมน้ำไป น้ำเราสามารถเติมได้เรื่อยๆนะคะ ถ้ารู้สึกว่ามันค่อนข้างจะแห้ง เราก็สามารถเติมได้เรื่อยๆ น้ำไม่มีอัตราส่วนที่ตายตัวค่ะ เราดูว่าเราต้องการน้ำมากน้ำน้อย เราก็เติมไปเรื่อยๆ จนกว่าไก่จะสุกค่ะ หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาปล่อยให้เดือดนะคะ ก็ถ้าให้ไก่เดือดก็ประมาณเกือบๆครึ่งชั่วโมงอะค่ะ ก็คือบอกว่าเปื่อยมาก อร่อย จะทานกับโรตีก็ได้ ทานกับข้าวก็ได้ หลังจากเราต้มไปสักพักนะคะ ก็ได้มาเป็นลักษณะนี้นะคะ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็สามารถทานได้เลย อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์ กด Subscribe นะคะ ก็จะได้มีคลิปดีๆมาให้ชมกันอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ